ปัญหาที่เราจะตามมาก็คือเรื่องของระดับราคาสินค้าเนี่ยมันจะแพงสูงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่เราจะสามารถอยู่ได้ในในสถานการณ์เช่นนี้ที่รายได้เราเพิ่มขึ้นไม่ทันกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นแซงหน้าเรานะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทางสมาคมนักวางแผนการเงินเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนนะครับประชาชนคนไทยเนี่ยมาวางแผนทางด้านการเงินเนี่ยอย่างจริงจังนะครับเริ่มลงมือทันทีนะครับเริ่มตั้งการ์ดสูงนะครับเริ่มรัดเข็มขัดลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นรายจ่ายไหนที่ยังจำเป็นที่เราต้องใช้อยู่ต้องใช้ครับนะครับเพราะเรายังมีชีวิตที่จะต้องก้าวเดินต่อไปนะครับแต่รายจ่ายตรงไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยผมขอให้ลดละแล้วก็เลิกนะครับเพื่อเราต้องสร้างเงินออมขึ้นมานะครับในการที่จะสร้างความฝันไปสู่เป้าหมายทางด้านการเงินเนี่ยทางด้านอื่นๆนะครับนอกเหนือจากการที่พยายามที่จะลดรายจ่ายลงเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ฝึกทักษะเพิ่มขึ้น นะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคอาชีพไหนก็ตามการฝึกทักษะทักษะมากขึ้นเนี่ยมันเป็นทางเลือกในการที่เราจะมีรายได้รายได้ก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่เพื่อมาสร้างความสมดุลให้กับความไม่แน่นอนของรายได้ในอนาคตท่านใดที่ทำงานอยู่ มีอาชีพประจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นอาชีพอิสระกอดอาชีพเราให้แน่น นะครับ มันมันเป็นตัวมันเป็นคอนะครับมันเป็นตัวหลักในการสร้างรายได้เรานะครับอย่าอย่าหุนหันพลันแล่น นะครับตรงไหนที่ยังสามารถ ทำงานได้มีความสุขในระดับหนึ่งนะครับอยู่อยู่ไปก่อน นะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านฝั่งรายรับและก็รายจ่ายนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นตัวที่มาเขาเรียกว่าเป็นพันธะนะครับทำให้เวลาที่เราจะก้าวไปสู่ความมั่นคงทางการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จมีอุปสรรคนี่ก็คือการก่อหนี้โดยที่ไม่คิด นะครับการก่อหนี้เนี่ยทำได้แต่ทำได้เฉพาะในสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเราจริงๆก่อนที่เราจะเดินเข้าไปขอสถาบันการเงินในการกู้เงินเนี่ยผมอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยกลับมาคิดสักนิดนึงว่าไอ้หนี้สินก้อนเนี้ยที่เราจะก่อเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับเราจริงๆหรือมันเป็นแค่ความสุขช่วงสั้นๆหรือมันเป็นแค่การตอบโจทย์แค่ความอยากที่เราอยากจะอยากจะมีเหมือนคนอื่นอยากจะได้ความสะดวกสบายเหมือนคนอื่นนะครับผมอยากให้ดึงภาพจากปัจจุบันตรงนี้ย้อนขึ้นไปดูว่าแล้วอนาคตเนี่ยเราจะใช้เงินก้อนไหนในการดูแลชีวิตเราช่วงเกษียณ นะครับนี่เป็นเป็นภาพที่ผมคิดว่ากระทบแน่ๆสำหรับในการใช้ชีวิตประจำวันของของภาคประชาชน อีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมที่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย นักลงทุนเนี่ยมีความหวั่นไหวมากนะครับเพราะว่าจากสถานการณ์ เศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยส่งผ่านไปยังการลงทุนทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเมื่อการลงทุนเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะไปเสถียรเมื่อไหร่ นะครับถึงแม้ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะกำหนดไว้ว่า จะมีการทบทวนเจรจาภายใน เก้าสิบ วัน มันก็ไม่ได้แปลว่า เก้าสิบ วันจะจบ นะครับขณะที่จีนลุกขึ้นมาบอกว่าอะไรก็ตามที่ แต่ละประเทศไปเจรจากับทางอเมริกาแล้วกระทบกับจีนยูมีปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นพอเราเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยการลงทุนเนี่ยผมคิดว่ามันคือ risk off risk off หมายความว่าคนเนี่ยจะถอยออกมานะครับพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย คนครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ปรับพอร์ต เพราะว่าอยู่บนความหวังว่ามันลงมาเดี๋ยวมันดีขึ้นมันก็จะกลับไป ไม่มีอะไรรับประกันว่ามันจะกลับไปที่เดิม เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับสถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับการดำเนินธุรกิจมันได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำ ที่ผมจะแนะนำก็คือต้องลดพอร์ตที่มีความเสี่ยงสูงลง ถือเท่าเดิมไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างท่านที่รับความเสี่ยงได้สูง อันดับแรกเลยเนะเราต้องกลับมาประเมินก่อน นะครับ เป้าหมายเราเนี่ยยังคงเดิมอยู่หรือเปล่า เพราะเป้าหมายทางการเงินมันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าพอร์ตการลงทุนนั้นนะเงินมันต้องวิ่งไปที่จำนวนเท่าไหร่ ทบทวนเป้าหมายใหม่ เช็คระยะเวลาการลงทุนบรรลุเป้าหมายใหม่ ถ้าระยะมันสั้นลงเนี่ย แล้วเราจะไปเร่งในการที่จะ ลงทุนในภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยท่านจะเสี่ยงมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนที่จะจัดพอร์ตเนี่ยนะครับ ปรับปรุงพอร์ตเนี่ยกลับมาทบทวนเป้าหมาย กลับมาทบทวนระยะเวลา แล้วเช็คให้แน่ๆว่าจากสถานการณ์เนี้ยมันทำให้ใจเรามันสั่นขึ้นหรือเปล่า มันหมายความว่าอะไร เรากลับมาเช็คระดับความเสี่ยง เพราะตอนที่เราลงทุนเนี่ยจากช่วงที่สถานการณ์ดีๆใครๆก็กล้าครับ นึกออกไหมฮะ ตอนที่สถานการณ์ดีๆ ใครๆก็แบบชักชวนลงทุนลงทุนแหละ แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยน คุณยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังนอนหลับฝันดีอยู่ไหม ถ้านอนหลับฝันดีความเสี่ยงแปลว่ายังคงอยู่ในระดับเดิม แต่ผมต้องการให้คำแนะนำก็คือคนที่รับความเสี่ยงได้สูง อย่างน้อยต้องลดสินทรัพย์เสี่ยงสูงลงอย่างต่ำเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเคยแบบลงทุนแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ย เราต้องทอนลงมาเหลือ หกสิบ เหลือ ห้าสิบ แล้วก็อยู่ในสินทรัพย์ที่เราเรียกว่าเป็นใกล้เคียงกับเงินสด ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าตราสารที่อยู่ในตลาดเงิน แต่ถ้าพูดในเชิงของกองทุนเนี่ยก็คือมาพักไว้ที่กองทุนตลาดเงินกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยไว้ก่อน ไว้เพื่ออะไร รอสถานการณ์คลี่คลาย ให้มันเห็นภาพก่อนว่าทิศทางจะไปทางไหน เราค่อยจัดสรรสินทรัพย์สมัย นะครับ อันนี้เป็นสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูง อ่ะแล้วสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ระดับกลางๆอย่างเงี้ยครับ ท่านก็ควรจะปรับระดับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เคยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ลงมาเหลือสัก สี่สิบ หรือ สามสิบ
ก็หายไปสิบยี่สิบ
นะต้องลงต้องลงสิบ ยี่สิบ นะครับแล้วแต่แล้วแต่เป้าหมายของเราแล้วแต่ระยะเวลาการลงทุนของเราว่ามันยังไปตอบโจทย์เราได้ไหมไม่ได้แปลว่าเป็น solution ตายตัวว่าต้องลงเท่านั้นเท่านี้ นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้ต่ำก็ต้องปรับลดเดิมทีเคยอาจจะเคยลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสามสิบอาจจะต้องลงเหลือยี่สิบหรือสิบหรือลงเหลือห้าสำหรับบางท่านหรือบางท่านที่เป็นนักลงทุนที่ conservative มากๆเนี่ยก็ต้องอยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัย นะครับแล้วรอให้ฝุ่นมันหายตลบแล้วเราค่อยกลับมากระจายการลงทุนใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น จากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็เชิญชวนครับทุกคนกลับไปทบทวนแผนการลงทุนแล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุน เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์เพื่อให้สอดรับกับ สภาวะการลงทุนนะครับสอดรับกับความเสี่ยงนะครับแล้วก็ท่านใดที่ ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครผมคิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่เป็น ซี เอฟ พี ในด้านต่างๆที่ปรึกษาทางการเงิน เอฟ พี ที นะครับที่อยู่ในสถาบันการเงินแต่ละแห่งแล้วก็อยู่ใน แวดล้อมที่อยู่ในประชา ในเมืองไทยนะครับที่เป็นฟรีแลนซ์ก็สามารถให้คำแนะนำท่านได้
ค่ะเห็นว่าวางแผนทางการเงินเนี่ยเคยออมแค่สามเดือนไม่พอแล้ว
ครับ
ยังไงคะ
ก็อันนี้เป็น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 เรื่องที่สำคัญมากๆครับ เรียกว่าเวลาที่เราจะวางแผนทางด้านการเงินก่อนจะไปลงทุนนะเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน เงินลงทุนเนี่ยไม่ควรที่จะถอนออกมาแล้วใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ ตอนนี้มีพอร์ตการลงทุนแล้วผมอยากให้กลับไปทบทวนว่าแล้วเงินที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินรองรับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจแล้วมันกระทบมาถึงหน้าที่การงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่มาจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วม เหล่านี้มันต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน นะครับเดิมทีเนี่ยทางสมาคมเนี่ยเราเรามีหลักสูตรนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับภาคประชาชนเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายเนี่ย สามถึงหก เดือนปัจจุบันนี้ไม่พอแล้วครับ นะสถานการณ์ปัจจุบันนี้คือขั้นต่ำต้องหกเดือน นะครับแล้วก็ถ้าเป็นอยู่ในเรียกว่าอยู่ในธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบกับ กับภัยต่างๆที่จะมาไม่ว่าจะเป็น เรื่องโควิดอันนี้ก็สอนเราแล้วว่าถ้ามี โรคระบาดใหม่แพร่เข้ามาเนี่ยการสำรองเงินหกเดือนไม่พอ กลุ่มที่อยู่ทางธุรกิจทางด้านโรงแรมด้านอาหารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องยกระดับไปเป็นสิบสองเดือน นะครับกลุ่มอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระที่ไม่ได้มีรายได้ประจำก็ต้องขึ้นไปสิบสองเดือน นะครับ พนักงานที่เป็นอาชีพประจำนะครับอย่างต่ำๆคุณต้องสำรองหก นะครับแล้วก็ต้องไปดูว่า protection ที่เรามีเนี่ยนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเรามีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการถ่ายโอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันเนี่ยมากหรือน้อยถ้าเราถ่ายโอนน้อยเราก็ต้องมาพิจารณาครับว่าเราจะกักสำรองฉุกเฉินเนี่ยไว้ดูแลตัวเราเอง หรือเราจะควรจะไปหา นักวางแผนทางการเงินให้คำแนะนำกับเรื่องของการวางแผนด้าน protection เพิ่มเติม
คนไทยวางแผนทางการเงินมากน้อยแค่ไหนมีตัวเลขน่าตกใจไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าสมาคมอยู่ในช่วงที่เรากำลังประเมินรวบรวมตัวเลขนะครับปัจจุบันต้องบอกว่ายังน้อยมาก
มีตัว อืม น้อยแบบ
นะครับ น้อยมากเพราะว่ามีความเข้าใจผิดคิดว่าอย่างที่เมื่อสักครู่ได้เรียนไปว่าคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าต้องมีเงินมากๆนะครับ
ถึงจะ
ถึงจะสามารถมาขอคำปรึกษากับนักวางแผนทางการเงินที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยนะครับ
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรได้ไหม
โอ้ไม่ถึงฮะ
หลักหน่วย
ไม่ถึงครับผมผมคิดว่าเป็นหลักหน่วยอยู่ประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
นะน่าจะอยู่สักไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ทางสมาคมพยายามที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ถึงความสำคัญเรื่องของการวางแผนทางการเงิน แล้วเราก็พยายามที่จะจัดเป็นเรียกว่าให้บริการนะ financial planning clinic นะครับ เป็นคลินิกทางทางด้านการเงินให้กับประชาชนนะครับ ฟรีสำหรับทุกท่านเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม แต่ต้องมาลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ เพราะรับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สี่สิบท่านครับ
เอ๊ะทรัพย์ทรัพย์สินเสี่ยงต่ำทุกวันนี้ที่มีการยกทรัพย์สินจากเสี่ยงสูงไปเสี่ยงต่ำเนี่ยตอนนี้ทรัพย์สินเสี่ยงต่ำบางอย่างกลายเป็นทรัพย์สินเสี่ยงดอยแล้วด้วยซ้ำ
เสี่ยงดอย
เสี่ยงดอย เช่นครับเช่น
ทองคำ
เช่น
ทองคำ
ทองคำนี่จัดว่าเป็น คือมันมองสองมุมเนี่ย ทองคำเนี่ย ถ้าเกิดมองทิศทางการลงทุนในทองคำเนี่ย ทองคำนี่เป็น safe haven นะ เป็น safe haven แต่ไม่ได้เป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ ไม่เหมือน safe haven นี่มีสองตัว ตัวแรกเนี่ยเป็น เป็นพันธบัตรสหรัฐอเมริกา Treasury Bill นะครับ ตัวนี้มัน มันเป็น safe haven ตัวหลักนะครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยความอ่อนแอของ ของค่าเงินดอลลาร์นะครับ ฐานะการขาดดุลงบประมาณของคลังของทางอเมริกามากซะจนคนกังวล แนวคิดที่ดอลลาร์จะถูก de-dollarization มีมากขึ้น ทำให้ safe haven ตัวนี้มันถูกขยับไปอยู่ที่ทองคำมากขึ้น ทองคำไม่ได้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความแกว่งสูง ขึ้นได้ลงได้ แต่ตอนลงไม่มีเงินปันผลนะ ไม่เหมือนตราสารหนี้ ตราสารหนี้เราลงทุนไปมีดอกเบี้ยนะครับ หุ้นเราเลือกหุ้นที่มีคุณภาพ สามารถจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ ตลาดหุ้นตกเรายังได้เงินปันผล ทองคำไม่มีนะ เพราะฉะนั้น safe haven ในในมุมที่ผมคุยกับทางทุกท่านเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเงินฝากธนาคารนะครับ เป็นเงินฝากดิจิทัล e-saving อันนั้นก็ดอกเบี้ยจะสูงกว่าการที่ไปฝากออมทรัพย์ปกตินะครับไปดูพวกที่เป็นเงินฝากพิเศษ ไปดูเงินฝากของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ไปดูสลากออมสิน ธกส ธอส นะครับ พวกนี้คือเงินไม่สูญนะลอตเตอรี่ผมก็คิดว่าน่าน่า
อันนี้คือแนะนำใช่ไหม
น่าน่าจะตัดทิ้งถ้าถ้าถ้าจะลุ้นก็ไปนี่แหละททอสธกสธกส
อันนี้คือแนะนำใช่ไหมครับว่า
แนะนำเลยครับ
แนะนำ
เออเออ
ก็คือลอตเตอรี่ผมผมผมไม่ไม่เคยแนะนำพันธบัตรรัฐบาลคือตราสารหนี้เมืองไทยอ่ะตอนนี้ปลอดภัยกว่าตราสารหนี้ต่างประเทศ
พันธบัตรรัฐบาลยังโอเคไหม
อ่า
โอเค
คือคำว่าสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือให้มาฝั่งของภาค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 เมืองไทย นะครับเพราะว่าการแกว่งตัวต้องเรียนว่าการแกว่งตัวของดอกเบี้ยเนี่ยที่ดอกเบี้ยเมืองไทยจะขึ้นเนี่ยแล้วทำให้มูลค่าการลงทุนของ ของผู้ลงทุนเนี่ยมันลดลงเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยไม่เกิด ขณะเดียวกันถ้าเรากระจายไปลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยเราจะเจอความผันผวนสองเรื่อง เรื่องแรกคือค่าเงิน ซึ่งมีความไม่แน่นอนสูง นะครับแล้วตอนนี้มันกลายเป็นสงครามค่าเงินด้วยซ้ำไป นะครับเรื่องที่สองคืออัตราดอกเบี้ยของอเมริกาหวือหวามาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยมันแกว่งตัวเนี่ยผลตอบแทนจากการลงทุนในตราสารหนี้อเมริกาก็จะแกว่ง งั้นในในการที่จะเพิ่มสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นน่ะ เรียนตามตรงก็จะแนะนำมาในฝั่งของเงินฝากประเภทต่างๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะกับผลตอบแทนกับการลงทุนในกองทุนตลาดเงินการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นถึงกลางๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกสินทรัพย์ปลอดภัย
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับคุณวิโรจน์ถามนิดนึงสำหรับคนที่แบบเพียง